ครับนายพลคนทำสวน สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้สองเรามาอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ มาทานอาหารมื้อพิเศษอีกมื้อหนึ่งนะครับ ที่ ร้านโจ๊กกบนะถ้าโจ๊กกบต้องร้านนี้เลยครับ ที่ EMINENT FROG นะครับ เป็นร้านโจ๊กกบนะครับ ที่มีชื่อที่สุด ร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งในย่านนี้ จะเป็นโจ๊กกบอยู่หลายร้านเลย ในจุดของถนน Geylang ร้าน Eminent อยู่ที่ซอย สิบเก้า ของถนน Geylang นะครับ ร้านนี้เขามีกำหนดเปิดในช่วง สิบหกนาฬิกานะ เรามาก่อนประมาณ สิบ นาทีนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเรามาถึงแล้วเห็นไหมครับ มีการรอคิวกันแล้ว เห็นไหม นี่ขนาดว่าเริ่มเปิดนะครับ ถ้าเป็นในช่วงกลางคืนเนี่ยจะรอคิวยาวเป็น สองสาม ชั่วโมงนะครับ นี่เรามาก่อนนะครับ ครับมิชลินไกด์ได้หลายปีซ้อนเลยทีเดียว เห็นไหมครับ นี่แหละครับ เป็นบทพิสูจน์ของความอร่อยนะครับ นี่แล้วโต๊ะเราก็เอาแบบโต๊ะริมๆนี่เลย อ่าเปิดปุ๊บรอปั๊บเลย จากกบแล้วเขายังมีอาหารอื่นหลากหลายมาก เอ่อซึ่งซีฟู้ดก็มี ร้านนี้มันต้องอร่อยจริงนะ ไม่ฉะนั้นผู้ที่มีชื่อเสียง พวกดาราทั้งหลายเนี่ยก็จะไม่มาทานที่ร้านนี้ นะครับ คนที่ทานกบมักจะต้องแวะมาที่ร้านนี้ ตอนของการการทำโจ๊กที่นี่นะครับ เขาจะมีโจ๊กที่เขา ทำการ ทำการเคี่ยวมาก่อน นะครับ แล้วก็มาใส่ในหม้อดิน ซึ่งใส่น้ำใส่น้ำร้อนลงไปก่อน ครับ แล้วก็จะทำการตีคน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  แบบนี้แบบนี้ มันก็เดือดปุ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 ด การใช้หม้อดินก็ดีนะฮะ คือมันทำให้ร้อน แล้วก็ใส่พริกไทยเข้าไป นี่เติมผักเข้าไป คือเขาผสมกับน้ำซอส แบบนี้เลยนะฮะนี่ คือ ข้าวต้มกบที่นี่เขาจะแยกกันระหว่าง ข้าวต้มกับกบมาแล้วไข่เจียวหอยนางรม นี่โอ้โหร้อนๆเลยนะครับ อืมเห็นไหม หลังจากที่รอประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง ดูเขาเขา เขาเจียวแบบ ติดกระทะแบบนี้เลยนะฮะ ไม่ไหม้เกรียมๆเป็นไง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  หอยตัวใหญ่ๆหอยนางรมตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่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 ชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย อร่อยอร่อยครับอร่อยชอบรสชาติของไข่เจียวเขามากเลยครับ เขาเขาผัดผัดได้ดีฮะทอดไข่เจียวไข่เจียวก็ทำได้ดีมาก แบบนี้แบบนี้แล้วเขาไม่เสียดายหอยนางรมนะเขาไม่หวง เขาอร่อยตัวใหญ่ๆแบบนี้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  ถั่วแขกของเขา อืมโอ้โหนี่ มันสดสดแล้วกลิ่นมันหอมมาก คล้ายๆปลาเค็มด้วย ถั่วแขกเขาหวานดีมากฮะ อร่อย หวานกรอบอร่อยนี่จัดกันไปเต็มๆเลยต้องคำใหญ่ๆแบบนี้ครับนี่เมนูนี้ต้มหัวปลาโอ้โหนี่
แกงกะหรี่หัวปลา
ชามใหญ่มาก แกงกะหรี่หัวปลานะโอ้โหดูสิดูสิดูสิ โอ้โหนี่ ชอบชอบชอบแบบนี้ ชามใหญ่ๆไปเลยเอามาลอง กะหรี่หัวปลา ชอบชอบไอ้มะเขือม่วงเนี่ยลองชิมไปดูนะครับ มันเป็นการแกงกะทินะฮะแต่ว่ามันไม่เลี่ยนไม่เลี่ยน ชอบฮะชอบชอบแบบเนี้ย มันทานได้เรื่อยๆต้องกับกระเจี๊ยบอย่างนี้ครับ รสชาติดีมากอร่อยครับ ต้องห้ามพลาดนะฮะ กะหรี่หัวปลา นี่แล้วดูสิครับปลาเขาชิ้นใหญ่ๆขาวๆแบบนี้จั๊วๆนี่ฟองเต้าหู้เขาก็ดีครับ อร่อยครับอร่อยชอบครับชอบดูสิครับดูครับปลาเขาชิ้นใหญ่มากเป็นหัวนะฮะแต่ส่วนเนื้อเขาเยอะ นี่ครับเยอะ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 ปลาเขาปลาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ครับชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ แกงกะหรี่ที่ทานได้เรื่อยๆคล้ายๆกับต้มยำอ่ะ โอ้โห เขาเนื้อถือว่าเป็นเนื้อมีเนื้อปลาที่เยอะมากหมุบหมับหมุบหมับหมุบหมับ ด้วยความอร่อยนะครับ ก็ร้านนี้เป็นร้านโจ๊กกบก็จริงนะฮะแต่ว่ามีอาหารหลากหลายมาก รวมทั้งซีฟู้ดด้วย ไม่ผิดหวังนะฮะสมกับที่ได้มิชลินหลายปีซ้อนเลยทีเดียว แนะนำครับแนะนำครับโจ๊ก มาแต่โจ๊กนะครับแต่กบยังไม่มา เป็นโจ๊กแบบนี้เลยนะครับ คือกบนะฮะนี่คือกบ นี่โอ้ย ความร้อนความร้อนปุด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  เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ ที่แล้วก็พร้อมเสิร์ฟ แบบ ร้อนๆแบบนี้ ครับเห็นไหมครับเสิร์ฟแล้วกบ เราเลือกแบบเผ็ดนะฮะ มันมีเผ็ดกับไม่เผ็ด โอ้น่องใหญ่ๆแบบนี้ เราก็ทานกับข้าวต้มข้าวต้มกบครับข้าวเนื้อน่องใหญ่ๆเด้งดึงเด้งดึง แบบนี้ครับแบบนี้ ทานก็จะตักข้าวต้ม ข้าวต้ม ใส่ถ้วย แล้วก็เอากบเนี่ย มาผสมปรุง กับข้าวต้มนี้นี่แล้วก็เลือกกบแบบนี้ มาใส่แบบนี้ ชอบน้ำซอสเขาน้ำซอสเขาเนี่ยอร่อยมาก แบบนี้ครับแบบนี้ครับแบบนี้ครับ ทานเลยครับข้าวต้มมันร้อนมาก สะใจครับสะใจ กบเขาอร่อยมากนะครับมันเด้งดึงแต่ว่าไม่เหนียวจนเกินไปอร่อยครับ ถือว่าเขาให้กบเยอะมากนะครับ ทานไม่รู้จักหมดนะแบบนี้แบบนี้แบบนี้อร่อยเรียบร้อยแล้วนะครับร้านโจ๊กกบ EMINENT FROG ที่ถนน Geylang ซอยสิบเก้านะครับสำหรับที่ร้านนี้ขอบอกว่า สุดยอดของความอร่อยนะครับไม่ใช่มีโจ๊กกบอย่างเดียวนะครับมีอาหารอย่างอื่นอีกมากมายนะครับล้วนแต่ก็อร่อยด้วยกันทั้งนั้นนะครับสมกับที่ได้เป็น มิชลินหลายปีซ้อนนะครับนายพลคนทำสวนการันตี